เมฆ หนีไปกับกูเถอะ มึงอย่าไปตายเลย
สวัสดีครับนนกุลนะครับผมในเรื่องชพหนึ่งนะครับก็รับบทเป็นเมฆครับ
สวัสดีครับ ผมอัด อวัชครับ รับบทเป็นหมอกครับ
สวัสดีครับโขมครับก้องเกียรติ โขมศิริครับ ยุวชนทหารมันเกิดขึ้นในสงครามโลกครั้งที่สองมันก็เลยต้องเป็นสงครามโลกครั้งที่สองคือหนังเนี่ยมัน relate กับสถานการณ์จริงที่เราเอามาแต่งนะฮะ ว่าเมื่อเหตุเกิดที่ชุมพรชพหนึ่งเนี่ยมันย่อมาจากชุมพรถูกไหมก็คือญี่ปุ่นยกพลขึ้นที่ชุมพร ขณะนั้นเนี่ยภาวะสงครามโลกมันก็ญี่ปุ่นเนี่ยก็ใช้กองกำลังในการบุกจีนบุกอะไรกันมาเยอะแล้วเขามาต้องการมาเขาไม่ได้ต้องการจะถล่มไทยนะ เขาบุกขึ้นมาเพื่อจะไปถล่มอินเดียปรากฏว่าญี่ปุ่นก็ได้ทำการทดอาวุธชีวภาพแล้วมันมาหลุดในเมืองไทย สถานการณ์ตอนนั้นมันเกิดขึ้นเมื่อว่า กองกำลังของไทยเนี่ยสมัยก่อนเราจะมีกลุ่มกองกำลังที่เขาเรียกว่ายุวชนทหารนะครับยุวชนทหารก็จะเป็นเด็กมัธยมเด็กๆนี่แหละที่ไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญอะไรจริงแต่ว่าต้องเอามาฝึกเหมือนรอดอเราสมัยเนี้ยต้องออกรบจริงๆเมื่อไปออกรบจริงก็ต้องเผชิญหน้ากับเรียกว่าซอมบี้ก็ได้ ฝีมือนะฮะฝีมือทั้งสองคนเป็นนักแสดงที่ที่มีฝีมือมากพี่อาจก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วคราวนี้ เราเราอาจจะเลือกต้นแบบง่ายๆก่อนเลยนะเราเราตัวละครคู่นี้ มันต้องเป็นพี่น้องกันเราก็รู้สึกว่าเป็นพี่น้องที่ มีความเหมือนและแตกต่างเพราะว่าทัศนคติเขาค่อนข้างจะแตกต่างหนังเรื่องนี้มันพูดเรื่องความเป็นพี่น้อง ในเบอร์ฮูดความเป็นพาราดอนภาพแบบเนี้ยมันก็เลยเลือกจากพอเราเห็นแคสคู่นี้เราติดต่อไปแล้วเขาเขาว่างพอดีเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราโชคดีว่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขา เราเชื่อได้ว่าเขาเป็นพี่น้องกันซึ่งซึ่งไอ้น้องก็จะมีตัวกบฏกบฏหน่อย พี่ชายก็จะมีความแบบ strict หน่อย เป๊ะหน่อยระเบียบหน่อยซึ่งซึ่งโดย character เขาตอบโจทย์ภายนอกส่วนภายในเนี่ยมันก็ไม่ยากเพราะว่าเขาเป็นนักแสดงอาชีพไม่นานเขาก็ทำความเข้าใจกับมันและก็เป็นได้อย่างที่เราอยากได้
ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยกูไม่เคยเห็นมึงประจันหน้ากับปัญหาอะไรสักเรื่อง
กูไม่ได้อยากเป็นทหารเหมือนมึงกับพ่อ กูแค่อยากกลับบ้านมากินข้าวเย็นที่บ้านกับแม่ กับมึง
สองอย่างครับหนึ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่องช่วงสงครามโลกเนาะแล้วสองก็คือ เป็นหนังซอมบี้เราไม่เคยเล่นในหนังซอมบี้มาก่อนเลยครับผม
เป็นคนชอบหนังซอมบี้ไหม
เป็นคนชอบมากผมชอบ Train to Busan มากหนังซอมบี้ในดวงใจผมเลยอันนั้นถ้าผมพูดตามตรงคือถ้าที่ไทยอย่างเงี้ยผมยังไม่เคยเห็นอย่างนั้นแล้วกันเนาะที่แบบว่าเออเราได้มองมุมมองของซอมบี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นอีกอีกอีกหนึ่งเหตุผลเมื่อผมได้ลองอ่านบทแล้วเพราะว่าจริงๆอย่างสำหรับผมเนี้ยตอนที่ทางทางบริษัทติดต่อมาเนี่ยผมอะมียังเป็นแค่แบบ
อ๋อ
pitch deck อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ยังไม่ได้เห็นตัวเต็ม
ตั้งแต่บทแหละ เรารู้สึกว่าพอเราได้อ่านบทมันมีความท้าทายหลาย ๆ อย่าง ที่เราจะต้องเล่นเป็นซอมบี้ มันมี challenge ที่เราจะต้องแบบได้ทำได้ work กับตัวละครอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นความน่าสนใจ แล้วก็มันไม่ใช่แค่เป็นหนังซอมบี้ที่เป็นซอมบี้เฉยๆอะมันเป็นซอมบี้ที่มีความรู้สึกนึกคิด ซึ่งเราก็คิดไม่ออกว่าภาพที่มันจะออกมาเป็นยังไง ตอนที่เราอ่านบทอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าเราได้เล่นบทเนี้ยแล้วได้ทำการบ้านได้ work on กับตัวละครอะมันอาจจะเป็นจุดที่แบบน่าสนใจ อีกอันหนึ่งที่รับคืออยากร่วมงานกับพี่โขมเพราะเราดูงานเข้ามา
อ่าจริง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 
เราก็เรารู้สึกว่าหนังเขาที่ผ่านมามันจะมีความแอคชั่นมีความแบบ horror มีความแบบเลือดสาดอะไรเงี้ยเราไม่เคยเล่นอะไรที่มันต้องบู๊แอคชั่นเยอะขนาดนี้มาก่อนในชีวิตอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็น
อืม อืม
challenge ใหม่ของเราในฐานะนักแสดงด้วย
Train to Busan ครับมันโคตรมันนะพี่ผมไม่จะพูดยังไงมันโคตรมันนะแค่นั้นแหละโอ้มันเกรงตูดมันมัน มันเอาใจช่วยมันแล้วก็คือเรื่องนี้ที่ผมรับเล่นเพราะเพราะมันมีประเด็นเรื่องดราม่าครอบครัวด้วยใช่ไหมก็เหมือนกัน Train to Busan ก็มีประเด็นดราม่าเรื่องครอบครัวประเด็นความสัมพันธ์ตัวละครแล้วผมรู้สึกว่าคือผมไม่รู้หรอกเขามีงบประมาณเท่าไหร่เขาก็น่ามีงบเยอะแหละแต่เขาก็ใช้งบได้ได้อย่างถูกต้องมากๆอ่ะเออมันมันไม่ได้แบบว่าโอ้สถานที่กว้างแล้วไม่สัมผัสถึงความ ความ survive ของตัวละครเท่าไหร่อันนี้คือเหมือนกับเขา มันเหลือที่แค่เนี้ย แล้วเขาทำได้อย่างฉลาดมากๆครับแล้วมันทำถึงมากๆโคตรมันนั่นแหละ
เรื่องแรกที่ทำให้เราแบบชอบหนังซอมบี้คือ The Walking Dead กับ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งดูล่าสุดเราชอบคือ The Last of Us
อ๋อมาจากเกมอ๋ออันนี้ก็ชอบก็ชอบแต่ผมเล่นเกมผมยังไม่ได้ดูซีรีส์
ใช่ ใช่ใช่ใช่ คือพอเราดูอย่าง The Last of Us คือเราชอบในความที่นอกจากเป็นซอมบี้มันมีความสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร คือเราไม่ได้เล่นเกมนะเรามาถึงเราก็คือดูซีรีส์แล้วแล้วแบบเฮ้ยมันพิเศษอะมันรู้สึกมันมีมิติมากกว่าแค่แบบซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยชอบ ผมอาจจะชอบดูหนังที่ไม่ได้เป็นซอมบี้แบบว้าอย่างเดียว แต่เราชอบดูความสัมพันธ์ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเป็นสิ่งที่เราชอบ Walking Dead มันก็มีความสัมพันธ์ซ่อนอยู่ระหว่างทางเสมอ ก็เลยแบบชอบสองเรื่องนี้
ความท้าทายคือมัน มันไม่ใช่หนังแอคชั่นมันเป็นโจทย์หนัง horror คราวนี้แอคชั่นในหนัง horror เนี่ยเราไม่ได้มีงบประมาณที่เราจะทำหนังหนังเรื่องนี้ไม่ใช่หนังแอคชั่นนะ อย่าไปคาดหวังว่ามันจะเป็นพอโขมกำกับแล้วนี่จะเป็นซอมบี้แอคชั่นไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่มันโจทย์ตอนเขาจ้างพี่เขาบอกว่ามันเป็น horror คราวนี้ความท้าทายมันก็เลย มันต้องมีฉากสงครามจะทำยังไงดีให้ฉากสงครามมันอยู่ได้โดยดีที่สุด complete ที่สุดใช้งบประมาณที่เป็นไปได้ที่สุดพี่ว่ามันมันเป็นโจทย์ยากไปอีกแบบมากกว่าการออกแบบคิวยิงกันอะไรมัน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 ไม่ได้ใช่เรื่อง แปลกใหม่อะเพราะฉะนั้นลองไปดูในหนังมันจะเล่าผ่านมุมมองของตัวประหลาดตัวหนึ่งที่ลอยอยู่ในน้ำที่อยู่ในกล่องกล่องใบหนึ่งที่มันจะควบคุม position ของคนดูในการเห็นสงครามนี้ไปพร้อมๆกัน
มันไม่มีแอร์เลย มันไม่มีแอร์ เอาเอาใช่ outdoor ล้วน แต่ว่าถ้าเรื่องทำงานกับทีมงานของพี่โขมเนี่ยคือดีมากๆครับ พี่โขมรูปลักษณ์ภายนอกอาจจะดูเป็นคนโหดๆนะ แต่จริงๆคือพี่โขมเป็นคนที่น่ารักมากๆ
ก็เรียกว่าเป็นกองที่ tough ที่สุดที่เคยเจอมา <laughs> ในแง่ว่าแบบเราสถานที่ถ่ายทำแล้วก็แบบด้วยซีนของแบบหนังอะไรอย่างเงี้ยมันมันมีครบ
เอฟฟงเอฟเฟกอะไรนะ
เอฟเฟกต์สลิงทุกอย่างอ่ะเหมือนเรื่องเนี้ยคือพาผมไปอีก อีกโลกหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งมันสนุกหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเรา enjoy มันก็ มันก็ช่วยส่งเสริมให้ตอนที่เราเล่นมันเหมือนเราอยู่ในแบบ ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ย
แต่ผมชอบ
มันดีครับ
ผมชอบเรื่องนี้อีกอย่าง ผมไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อ แต่เสื้อแบบเดียวทั้งเรื่องผมเลยแบบอ๋อสบาย
แต่ว่าความเละมันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ
แต่แต่แต่เละมันก็มีเละตามภาษาใช่
เออใช่ใช่ใช่ อย่างฉากสงครามเงี้ยเราไม่เคยเล่นหนังที่เรารู้สึก setting ของแบบความเป็นสงครามมันจริงขนาดนี้มาก่อนแล้วก็มันรู้สึกว่าตอนเล่นอ่ะมันเหมือนอยู่ในสงครามจริงๆด้วยแบบเอฟเฟกต์ด้วยหลายๆอย่างบรรยากาศตรงนั้นแล้วก็ทีมทีมแบบน้องนักแสดงอะไรเงี้ยคือทุกคนแม่งแบบช่วยกันส่ง energy คือมันเลยรู้สึกว่าแบบตอนนั้นเราอยู่เหมือนอยู่ในสงครามแล้วก็หลุดไปเออเราก็รู้สึกว่าโหเพราะอย่างเอฟเฟกต์ระเบิดอย่างเงี้ยมันก็เรียกว่าเออมันใกล้เคียงความจริงมากตอนแรกเราก็นึกไม่ออกว่าเฮ้ยคนเราที่แบบถ้าจะต้องเจอระเบิดตรงแบบข้างหน้าเราอ่ะมันจะเป็นยังไง
ใกล้เคียงความจริงมากเนาะ
มันกลายเป็นว่าพอมันมีตรงนั้นแล้วเสียงมันปุ้มมีไฟทุกอย่างมันเหมือนแบบโหความรู้สึกของการที่มันแบบ นิ่ง lost แล้วเหมือนแบบไม่รู้ว่าจะต้องทำไงกับชีวิตต่อไปอ่ะ มันมันมันรู้สึกอย่างนั้นว่าแบบกูจะตายไหมวะ กูจะไปยังไงต่ออะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเออความรู้สึกมันมัน blank ไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งเนี้ยผมก็นึกไม่ออกตอนที่แบบเราอ่านบท แต่ว่าวันที่ไปถ่ายแล้วว่าเริ่มเห็นแบบเอฟเฟกต์หรือวันตอนคิวแล้วมันปึ้งขึ้นมาจริงๆอ่ะอันนั้นอ่ะคือแบบอ๋อความรู้สึกแม่งเป็นอย่างนี้นี่หว่าอะไรเงี้ย <laughs>
ของผมจะเป็นคนที่แบบ คิดอะไรก็จะมีทั้งส่วนตัวและส่วนรวมไปด้วยแล้วจะมีความแบบ controlling เบาๆ
สองคนนี้มันคือคนละขั้วแบบสุดขั้วจริงๆเลย อย่างตัวตัวหมอกเองมันจะเป็นคนที่ค่อนข้าง independent มากๆ จะค่อนข้างแบบมีความเป็น artist หน่อยๆ คือจะชอบอยู่ในโลกของตัวเอง ฉันมีความฝันที่แบบอยากจะแบบไม่ได้สนใจส่วนรวม ไม่ได้รู้สึกว่าการเป็นทหาร การไปร่วมรบมันคือสิ่งที่จำเป็น เขาแค่อยากมีชีวิตธรรมดา นั่นคือความฝัน ในขณะที่เมฆมันจะมีความแบบ
เพื่อชาติเอ่อเพื่อชาติอะไรอย่างนี้ทำไมคิดเรื่องแค่นี้มึงคิดไม่ได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพื่อชาติอะไรเงี้ย อืม อะไรเงี้ยมันคือจุดเล็กๆที่ผมว่ามันก็เห็นได้เปรียบเทียบได้ในสังคมปัจจุบันด้วยนะที่ความคิดบางอย่างมันแบบไม่เหมือนกันแต่มันต้องมันยังต้องเป็นพี่น้องที่รักกันอยู่ที่ยังอยู่ในครอบครัวเดียวกันอยู่
ผมว่าจริงๆพี่น้องหลายๆคู่หลายๆคนก็เป็นอย่างนี้คือเหมือนกับว่าก็รักแหละแต่มันผู้ชายผู้ชายอ่ะมัน
ใช่ คนละแนว คนละแนวคิดอ่ะ
มันไม่มาแบบเอ๊ะมันก็จะมันฟังมันมันจะความแบบ
เออ
อะไรของมึงเนี่ย
มันคือ feel แบบแล้ว
มันเป็นเคมีที่ดี
เออแล้วแต่จะคิดอะชีวิตคนละแบบอะไรเงี้ยนึกออกปะ
อืม
feel feel นั้นว่าแบบแต่ก็ต้องอยู่ด้วยกัน
ไม่ได้เลยนะเว้ย อยากจะมีทุกอย่าง โดยที่ไม่ปกป้องอะไรเลยสักอย่าง
พี่ทำงานตามโจทย์ โจทย์ของ สตูดิโอบอกว่าอยากได้หนังซอมบี้คราวนี้มันคือคำถามว่าซอมบี้ไทยเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะพี่ก็เชื่อว่าคนถ้า ถ้าผู้กำกับคนไหนทำหนังซอมบี้เนี่ยมันก็ต้องคิดอย่างนี้แหละว่าซอมบี้ตีความใหม่คืออะไรแต่พี่ว่ามันตีความไปหมดแล้วมันไม่ใหม่หรอก มาจากเชื้อโรคมาจากปรสิตมาจากอาวุธชีวภาพมาจากความสกปรกของโลกโลกร้อน อะไรก็แล้วแต่สิ่งที่เราค้นพบใน ใน Operation Undead คือ เราเสียเวลามากถ้าเราต้องไปหาคำว่าตีความใหม่ ในเมื่อซอมบี้มันเป็นชองอะ มันก็มันก็เหมือนคุณทำหนังรักคุณจะไปตีความใหม่กับความรักทำไมคุณทำหนังรักให้ดีเวลาทำหนังซอมบี้เนี่ยมนุษย์มักจะอยู่ในฝั่งของเหยื่อ ถูกไหมเราเรียกว่า outside in อ่ะก็คือฝั่งซอมบี้จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ไล่ล่าน่ากลัวเราก็จะต้องหนีมัน ก็เล่นก็ก็คือทฤษฎีเดียวกับบ้านผีปอบอย่างนี้แหละ คราวนี้เราก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะถ้าลูกเมียเราเป็นผีปอบขึ้นมาบ้างเราจะรู้สึกไงวะผีปอบมันคิดอะไรวะตอนมันติดแรกๆมันจะเป็นยังไงวันแรกมันรู้สึกไงวันสองมันวิวัฒนาการของ ของการเป็นมันจะเป็นยังไงแล้วคราวนี้มันก็เริ่มสนุกแล้วพอโจทย์มันเป็นเด็กที่ต้องออกไปรบทั้งๆที่ไม่ได้อยากออกไปรบไม่เข้าใจคำว่ารักชาติอะไรมากมายหรอกก็อยากใช้ชีวิตให้มันสนุกสนานแบบเด็กๆนั่นแหละปรากฏว่าเมื่อมันออกไปและมันติดเชื้อมันจะเกิดอะไรขึ้นมันเป็นคนนอกของสังคมไหมมันมันจะเกิดเอฟเฟกต์อะไรกับคนรอบข้างไหมจากคนที่รักแล้วมันจะกินแม่มันไหมวะอะไรเงี้ยคือเราเราก็แค่เปลี่ยน angle ไปอยู่ในความรู้สึกของฝั่งซอมบี้บ้างว่ามันจะต้องเผชิญกับอะไรเมื่อเมื่อเขากลายไปเป็นสิ่งนั้นซะเอง
ที่ผ่านมาเราอาจจะรู้สึกว่าซอมบี้มันจะมีแบบโหมดเดียวคือแบบ unconscious ที่แบบว่าดู ไร้สติไปเลยใช่ไหมแต่เนี้ยมันคือซอมบี้ที่เราจะเห็นว่าตัวเขาอะพยายามที่จะเรียนรู้ ที่จะอยู่แล้วก็ค่อยๆมีความรู้สึกนึกคิดใกล้เคียงกับความเป็นมนุษย์อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่น่าสนใจว่า เฮ้ยเวลาเราพูดถึงซอมบี้ที่มันจะมีหัวจิตหัวใจอะ มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ซึ่งมันจะอยู่ในหนังเรื่องเนี้ยแล้วคนเล่นเองอ่ะก็ challenge ว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงวะตอนแรกเราก็นึกไม่ออกแต่ว่าระหว่างทางที่เราถ่ายทำไปเราก็เจอว่าอ๋อตัวละครมันเป็นแบบนี้ว่ะซอมบี้ในเรื่องนี้มันรสชาติแบบนี้ว่ะ
ถ้าไม่ใช่กับหมอกอ่ะคนอื่นผมมองเป็นสัตว์หมดเลย เป็นสัตว์เดรัจฉานหมดเลยเพราะว่ามันจะเป็นสัตว์แบบอยากกินเนื้ออยากกินเลือดเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการ treat เป็นสัตว์แต่ถ้ากับอัดไปกับน้องอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนกับว่า เฮ้ยทำไม น้องเราคนนึงมันถึงกลายเป็นสิ่งนี้ได้วะมันก็จะมีความรู้สึก ผิดหวังแล้วก็เศร้าอยู่อยู่อยู่ในนั้นครับ
ก่อนเราถ่ายเราก็มีเวิร์กช็อปเรื่องของการหาว่าซอมบี้ในเรื่องนี้มันจะเป็นยังไงคือพี่โขงเขาก็มีโจทย์ของเขาว่าเขาอยากให้มันเป็นซอมบี้ที่อย่างที่บอกว่ามันมีความรู้สึกนึกคิดด้วยอะไรเงี้ยเราจะ develop มันยังไงมันก็ต้องมีการเวิร์กช็อปทั้ง เรื่องของ inner thought ข้างในของการแบบ stage ซอมบี้แล้วเรา develop ต้องผ่าน process หรือเราจะต้องแบ่ง stage ของความรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยคือมันต้องละเอียดมากเพราะว่าในเรื่องมัน บางทีมันต้อง switch ไป switch มาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเหมือนนักแสดงก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยเราอยู่ใน stage ไหนของการเป็นซอมบี้และเรามีความเป็นมนุษย์เข้ามาเท่าไหร่สิ่งไหนที่มัน trigger ให้เรามีความรู้สึกอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยการเห็นพี่ชายเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันมันส่งผลต่อความรู้สึกของเราในฐานะซอมบี้ยังไงมันจะมีเรื่องเนี้ยที่เราต้อง work on ในเรื่องแบบ inner thought เรื่องของ physical เราก็มี workshop ครับที่แบบว่าต้องฝึกว่าหาท่าทางของการเป็นซอมบี้ว่าแบบอ่ะมันจะขยับยังไง แต่ละท่วงท่าแต่ละ stage มันจะเดินแบบไหนคือเรื่องนี้มันใช้ physical แบบเยอะมากเนาะเพราะมันไม่ใช่มันเป็นแบบ supernatural มันเป็นซอมบี้มันไม่ใช่คนปกติอะต่อให้มันมีความรู้สึกนึกคิดแต่มันก็ไม่ใช่มนุษย์แล้ว
เหนื่อยเหนื่อยแทนเหนื่อยแทน
สิ่งนี้มันเลยแบบมันคือใช้ physical แบบเยอะมากมันก็ต้อง work on กับเรื่องนี้ซึ่งพี่โขมเขาก็ open ในการให้อ่าไม่ใช่แค่ผมแต่ว่าน้องๆที่เป็นยวทด้วยกันเนี่ย ได้ดีไซน์ในแบบของตัวเองก็คือใส่ ความเป็นตัวเองลงไปใน character ของของของที่ตัวเองได้รับอะไรเงี้ยแล้วก็หาท่าของเราหา voice ของเราว่าถ้าเราเป็นซอมบี้เราแบบส่งเสียงอะจะเป็นแบบไหน
ไม่ว่าจะเป็นทุกๆคนนะครับนักแสดงทุกคนคือผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกน้องๆรุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ยคือผมว้าวมากนะตอนที่ไปเวิร์กช็อปเขาก็เต็มที่มากๆคือหลายๆครั้งอ่ะเวลาผมเห็นนักแสดงบางคนอ่ะอาจจะไม่ได้กล้ามากอาจจะไม่ได้กล้าแบบโอ้โหลองทดลอง explore อะไรใหม่ๆแต่ว่าน้องๆทุกคนจริงๆแบบกล้าเล่นกล้าทำอะไรที่มันแบบไม่น่าเชื่อว่าเป็นหน้าใหม่บางคนก็เป็นหน้าใหม่แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเออผมชอบ passion ของ energy ของนักแสดงกลุ่มนี้มากๆครับแล้วเขาทำมาได้ดีมากๆคือเขาไม่เขินไม่อายกล้าหาญแต่ก็มีเหตุมีผลคือไม่ได้ ก็ไม่ได้ปล่อยไปตาม feel ซะจนทำให้ทุกคนทำงานไม่ได้ครับผมมันก็ยังมีมันยังอยู่ในกรอบที่ที่ยังสามารถเรียกว่าเป็นเป็นศิลปินได้จริงๆ
นักแสดงเรื่องนี้คือแบบทุกคนมัน ใส่เต็มซิดนีย์อย่างเงี้ยก็เรารู้สึกว่าเราก็ enjoy ได้แบบเล่นด้วยกันแล้วก็แต่ที่ผมรู้สึกเยอะๆก็คือน้องๆเยาวทเพราะว่า ผมมาเข้าซีนกับพวกเขาแทบตลอด แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้มันจะไม่เกิดพลังงานแบบเนี้ย ถ้าขาดพวกเขาไปอ่ะมันเป็นสปิริตที่แบบ โคตร fresh โคตรเจ๋งโคตรแบบโคตรเอาอ่ะมันต้องใช้คำเนี้ย เออแล้วมันทำให้บรรยากาศเวลาเราอยู่ด้วยกันการอยู่ในซีนมันแบบ มันไปด้วยกันต่อให้บางทีแบบเฮ้ยมันรับบรรยากาศอ่ะเขาแม่งส่งแบบเต็มตลอดซึ่งอันเนี้ยโคตร
อืม
respect เลยอ่ะ
อืม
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 รอดูอยากให้ทุกคนรอดูว่าแก๊งแก๊งเนี้ย คือสุดยอด
อืมไม่กลัวเหนื่อย
ยวทมิตรธีรธรรมก้าวออกมาหนึ่งสองสาม
ก็จะฝากภาพยนตร์เรื่องชพหนึ่งสมรภูมิคืนชีพนะครับ OperationUndead นะครับผมก็เป็นหนังซอมบี้อีกหนึ่งรสชาตินะครับที่ผมบอกเลยว่าถ้ายิ่งเป็นแฟนๆหนังซอมบี้เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะผมเพราะมันจะไม่ได้มีเรื่องของซอมบี้อย่างเดียวแต่จะมีเรื่องของดราม่าครอบครัวด้วยเนาะที่ผมอยากจะให้ติดตามมากๆนะครับผมแล้วก็มาดู น้องๆรุ่นใหม่กันครับว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหนครับซึ่งทำได้ดีมากๆบอกเลย
ก็ฝากแฟนๆหนังซอมบี้หรือว่าคนที่ไม่ใช่แฟนหนังซอมบี้ก็ดูได้เพราะว่าผมเรื่องนี้อย่างที่นนท์บอกว่ามันไม่ใช่แค่ซอมบี้แต่มันมีมากกว่านั้นมันมีเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องครอบครัว
อืม อืม เพื่อน
เพื่อน ซึ่งอันเนี้ยผมว่าเป็นอะไรที่มันจะทำให้คุณอาจจะ ตะโกนกรีดร้องแล้วก็อาจจะเสียน้ำตาครับ
คือผมเชื่อว่านอกจาก พี่นนกุลนอกจากพี่อักซึ่งทั้งคู่ทำไว้ได้ดีมากแล้วเนี่ยคือหนังเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งซึ่งยังมีน้องๆอีก อีกสิบกว่าคนซึ่งนักแสดงเป็นคนรุ่นใหม่หมดซึ่งผมจงใจเพื่อเพื่อเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันถึงเวลาที่เราจะเทรด สิ่งที่เรารู้ทำสิ่งเหล่านี้กับคนรุ่นใหม่เพราะฉะนั้นหนังเรื่องนี้ต่อให้มันเป็นพีเรียดก็จริงแต่มันสื่อสารกับกับปัจจุบันนะครับก็ฝากด้วยครับผมเต็มที่ครับ
เรือรบญี่ปุ่นได้ยกทหารขึ้นบกที่จังหวัดชุมพร
ยุวชนทุกคนต้องไปหมด มันเป็นคำสั่ง ฉันเองก็ขัดไม่ได้
จะเอาไปให้หมดบ้านเลยไหม ตายกันให้หมด
ผีเหรอ คือมันมันไม่ใช่ผีครับ จะปล่อยให้เฮียได้ทำกับคนของเราแบบนี้เหรอครับ
ชพหนึ่งสมรภูมิคืนชีพ หนึ่งสิงหาคมในโรงภาพยนตร์
ก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยนะครับว่า
พวกคุณชอบหนังซอมบี้เรื่องไหนกัน
โอเค เรียบร้อย
ชอบข้อหนึ่ง
ถ้าคุณชอบหนังระทึกขวัญ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง ขย้ำให้จมเขี้ยว ที่เดียวที่จอดอ Just do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย